เสียงเงียบที่น่าขนลุกปกคลุมทั่วทุ่งนาในชนบทของไทย โดรนบินเหนือทุ่งกว้างเผยให้เห็นเครื่องมือเกษตรที่ถูกทิ้งไว้ และอาหารเครื่องกินที่เหลือท่ามกลางความสงบเหล่านี้คนบางคนกลับหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย กรณีการหายตัวไปเกิดขึ้นในหลายพื้นที่คนเหล่านี้มักอยู่คนเดียวระหว่างทำงานในฟาร์มหรือออกหาปลา ไม่มีสัญญาณการต่อสู้ หรือหลักฐานใดๆการสันนิษฐานในช่วงแรกเช่นการถูกสัตว์ป่าทำร้ายการพลัดตกหรือการหนีออกไปเองกลับไม่สามารถอธิบายเหตุการณ์เหล่านี้ได้ ชาวบ้านพูดถึงตำนานและความเชื่อท้องถิ่นเกี่ยวกับสิ่งลึกลับที่ทำให้เกิดความหวาดกลัวในชีวิตประจำวันการสอบสวนของเจ้าหน้าที่เต็มไปด้วยความท้าทายทั้งพื้นที่ห่างไกลและขาดหลักฐานที่ชัดเจน นักวิชาการด้านอาชญากรรมชี้ว่าการหายตัวไปในชนบทมีความซับซ้อนมากกว่า กรณีในเมืองอาจเกี่ยวข้องกับอันตรายจากสิ่งแวดล้อม หรือแม้แต่เครือข่ายอาชญากรรมบางอย่างแต่บางกรณีก็ยังคงเป็นปริศนานานหลายสิบปีทำให้ครอบครัวยังคงรอคำตอบอย่างไม่สิ้นสุด คำถามยังคงอยู่ เหตุการณ์เหล่านี้เป็นโศกนาฏกรรมเฉพาะบุคคล หรือมีแรงลึกลับบางอย่างซ่อนอยู่ในมุมสงบของชนบทไทย